สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเนี่ยสมาชิกทุกท่านนะครับผมเนาะก็คลิปนี้เจอกันกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับพี่ๆก็จะเป็นนอยกาชาดนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับพี่ๆคลิปนี้นะครับเนาะไปแบบ ว่องไวนะครับพี่ๆเนาะก็ ส่วนผลเมื่อวานนี้ขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับเมื่อวานนี้มาแค่สายรูดรอบเดียวก็คือฮานอยปกตินะครับในอีกสามรอบนั้นหลุดนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับมกราคมเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กาชาดวันนี้ผมได้ตัวเด่น หนึ่งกับเจ็ดนะครับรูดไปที่ เลขเจ็ด หนึ่งสองนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับสามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับผม พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆก็คือได้เลขหกกับ เลขห้านะครับผมรูดไปที่ เลขห้านะครับ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสอง หกเจ็ด หกแปดนะครับสามตัวผมให้ไปที่ หกห้าสองนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับ อีกหน้าจะเป็นฮานอย ปกติกับ วี ไอ พี ฮานอยปกติวันนี้ผมได้เลขสามกับเลขเก้านะครับพี่ๆรูดไปที่ เลขเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด สามศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามตัวนะครับสามเก้าศูนย์นะครับผม ส่วน ฮานอยทีวีเอ วี วี ไอ พี นะครับไปทีวีแล้วนะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับ ได้เลขศูนย์กับ เลขสี่นะครับ รูดไปที่ เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สองนะครับพี่ๆ ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้านะครับสามตัวให้ไปที่สี่ศูนย์สองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางสี่ฮานอยของเราเนาะวันที่ยี่สิบสองนะครับก็ขอให้แนวทางนะครับปังๆเฮงๆขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ